นี่มันเอามาเกยกันแบบนี้เว้ย แล้วก็วาง พอดีมาก นั่งเล่นไป ไม่ต้องแบบไปนอนราบแล้วก็แบบเล่นมือถือให้หล่นลงหัว มันสามารถเอามาพับแล้วก็แบบวางพักขาได้ นั่นแหละทุกคนก็คือนอกจากมันเปลี่ยนได้หลายท่าแล้วคือทุกท่วงท่าสบายมาก ทุกท่วงท่า
เฮ้ยนี่ ดูมันดูแบบเซ็กซี่ขึ้นนะมันเว้ยแกเปลี่ยนได้หลายท่านี่มึงพูดถึงหมอหรือผัว
ทุกท่วงท่ามันสบายมากไม่เราไม่พูดถึงผัวเพราะผัวไม่กอดเรา ไฮสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KorHer ของเรา กี่เดือน
กวาดมือสูงจนเกินจอไปเลย
อ๋อเหรอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KorHer ของเรานะคะ อันนี้เราหายไปกี่เดือนวะ เท่ากับอายุลูกชายปะล่ะ 4 เดือนกว่าแม่งเอ้ย
มีลูกมันก็เหมือนถูกจับขังคุกนั่นแหละกูมีมา3
เลี้ยงลูก
ปีแล้ว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราขอจั่วหัวก่อนเลยว่าคลิปวันนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับงานแต่งนะ แต่ว่าเราไปเจอของที่แบบดีมาก แล้วก็อยากจะเอามาบอกต่อ ซึ่งแม่ง relate กับการที่เรามีลูกไง ก็คือเราปวดหลังปวดเอวนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเฉลยว่าเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ต้องเล่าก่อนว่า คือหลังจากที่เราแต่งงานในเดือน 7 ด้วยทุกคน เราก็ท้องทันทีในเดือน 10 นะคะ <laughs> แล้วเราก็หลังจากนั้นนะ คือปกติอะปุ้ยอะเป็นคนชอบนวดมาก อยู่กับพี่ชายใช่ปะเวลาเราอยู่บ้านด้วยกันคือเราเมื่อยคืออะไรวะ ถ้าเราเมื่อยเราก็ชวนกันไปนวด แต่อันเนี้ยคือพอเริ่มท้องอ่ะก็นวดไม่ได้ แล้วท้องมา9 เดือนแล้วคลอดมาอีก4 เดือนก็คือแบบเอวหลังสะโพกใดๆคือไปมากฮะ
นี่คือกลับไปทำงานแล้วก็เลย
กลับไปทำงานแล้วใช่ก็คือ
ยิ่งต้องเพิ่มการนั่งโต๊ะเข้าไป
วันหนึ่งอ่ะทำงานอยู่ที่โต๊ะประมาณแบบอ่ะ9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วก็กลับบ้านมาก็ต้องให้นมลูกด้วย แล้วตอนแรกที่แบบลูกยังเล็กๆเราก็นอนให้ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องนั่งแล้วเราก็เอาหมอนมารองเนี่ยคือทุกอย่างมันก็คือจะแบบเจ็บปวดรวดร้าวแล้วเราก็กลัวว่ามันจะเรื้อรังทีเนี้ยนวดก็ยังไม่กล้าพี่ชายเพราะน้องปุ้ยอะผ่าคลอดก็เลยกลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปนวดแล้วมันจะโดนแผลโดนอะไรเราก็เลยต้องหาตัวช่วยมานะคะซึ่งก็เลยทำให้เราพบกับไอเทมเด็ดในวันนี้นั่นก็คือหมอนพิงใบยักษ์จากเกาหลีแบรนด์ Chowa ค่ะ เฮ้ย ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมา unbox กันเขาเตือนไว้พี่ชายต้องเตรียมตัวเขาเตือนไว้ว่าหมอนอันเนี้ยมันจะฟูเร็วมาก ยังไงต่ออ่ะนกปุ้ยคิดว่าเนี่ยแหละหลังจากอันเนี้ยมันจะฟูเร็วมาก
รอใช่เหรอพี่ชัยว่ายังมั้ง
จริงเหรอ
ยังหรอกมันอยู่ในซีลใครจะบ้าเปิดกล่องมาแล้วมันฟูเลยอะ
จริงด้วย นี่ค่ะเฮ้ยนี่ไงหน้าตาหมอนอะโชว์ก่อนอุ้ยจ้ะ เป็นแบบนี้ back pillow
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นกันเองแหละตอนนอนโอเค
น่าใช้โคตรอุ๊ย เอายัง โอ้ยอันเนี้ยแหละถ้ากรีดพลาดอะโดนจริง
เฮ้ยเดี๋ยวจุยห้ามนั่งแบบนี้นะเว้ย
เพราะมันจะดึงใส่หน้าเหรอ
จุยต้องอยู่ข้างๆจุยอยู่ข้างๆเดี๋ยแล้วก็วางทันหมอนไว้ตรงนี้ <laughs> เพราะเดี๋ยวมึงจะฟูไง
เชี่ย ทำไมมันเรียวอะไรได้ขนาดนี้เอาง่ายเราไม่เคย unbox หมอนแล้วกันทุกคน เอาแล้วนะ
กรีดแล้วก็วางแล้วเดี๋ยวพี่จะได้จัดการเรื่องหมอนอ่ะเอาเลยแต่อย่ากรีดโดนหมอนนะ อย่ากรีดโดนหมอน
โอ๊ยแม่
และพิเศษสำหรับลูกค้าที่ติดตามจากคลิปนี้นะคะ อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลด KH10 ค่ะ จะได้รับไปเลยส่วนลด 10% นะคะสำหรับการสั่งซื้อหมอน Chowa ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางแบรนด์เขาก็ยังมีรับประกันความพึงพอใจใน 7 วันด้วย ถ้าซื้อไปแล้วไม่พึงพอใจนะคะ ก็สามารถส่งสินค้ากลับคืนในสภาพสมบูรณ์ได้เลยค่ะ
เฮ้ยข้อมือก็คือเพิ่งคลอดลูกใจเย็น
แล้วกูไปช่วยก็ไม่ได้ด้วยเคลี้ยงออกไปเคลี้ยงออกไปเคลี้ยงออกไป เฮ้ยหมอนแม่งฟูเร็วจริงว่ะ เฮ้ยมันน่ารักแล้วอะ
เฮ้ยเข้าไปได้ยังอ่ะ
แกเข้าไปช่วยจัดให้มันตั้งอะไรหน่อยไหมล่ะ
นี่ไงกำลังจะเข้าอ่ะเฮ้ย เย้
ดูฟินนะ
ยังไม่ทันใช้เลย เฮ้ยสบายจริงว่ะ มันเลิศมากทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะเล่าให้ฟังว่าแบบเฮ้ยใช้มานกผู้ใช้มาประมาณเดือน เกือบเดือนอ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าใช้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าแบบ ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกข้างนอกปะวะ
ภายนอกวัสดุภายนอก
วัสดุภายนอกทำมาจากอะไรอ่ะดูมาดูใกล้ๆเฮ้ยนี่เขาเรียกว่า อะไรวะว่า
นะเอาข้างนี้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 
ปลอกหมอนเนี่ยอ่ะข้างนี้ข้างนี้ปลอกหมอนเขาเรียกว่า AirTech ก็คือมันมีความแบบระบายอากาศเลิศมากนะคะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเย็นสบายคือสมมุติว่าแบบเราไม่ได้เปิดแอร์อย่างตอนนี้เปิดแอร์อยู่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรถูกปะแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบแค่อยู่ในห้องพัดลมเงี้ยนอนพิงไปเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกร้อนเลยเพราะว่ามันระบายอากาศได้ดีแล้วมันก็ทำให้รู้สึกแบบนอนพิงสบาย ไม่ต้องถ่ายเลยแล้วกันเฮ้ย
ตื่นมาหลังไม่เปียกงี้
หลังไม่เปียกหลังไม่เปียกนี่สบายมากอันนี้เป็นอย่างแรกนะคะด้านนอกแต่ว่าสำหรับวัสดุภายในมันทำมาจาก Hyper Elastic Memory Foam ค่ะทุกคนก็คือมันจะแบบเนี่ยอ่ะลองดูใกล้ๆมันจะนุ่มนะคะแน่นแล้วก็ไม่ยวบ
คืนตัว
คือตัวดีมากทุกคนฮัลโหลเฮ้ยตั้งแต่ตอน unbox เนาะแม่งเด้งดึงออกมามากอะ
นอกจากจะให้สัมผัสที่เย็นสบายแล้วนะคะ ยังเหมาะกับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายด้วยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวการระคายเคืองเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นทีเนี้ยนอนลงไปแล้วแบบเชี่ยฟินเพราะว่ามันแบบเนี่ยนอนลงไปแล้วมันไม่ยวบเลยมัน support ดีมากและที่สำคัญนะคะที่มันทำให้เราหายปวดเมื่อยเนี่ยก็คือเขาเนี่ยออกแบบ
ออกบ่ายคลายเครียดคืออะไรเหรอ
นั่นมันก่อนบ่ายคลายเครียดเขาออกแบบมารองรับหลักสรีระวิทยาเพราะว่ามันสามารถ support ให้เราแบบลดความปวดจากเอวสะโพกแล้วก็หลังได้นะคะนี่ให้แรง support ดีมากแล้วมันก็กระจายแรงกดทับ
แล้วหมอนทรงแบบนี้คือมันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้มั่ง
มันเหมือนตุ๊กตาปะมันเหมือนแบบมันเหมือนมีคนโอบอันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องแรกที่ชอบนะ
เฮ้ย ต้องบอกว่าจริงๆมันเหมือนมีทั้งหมอนหนุนและหมอนข้างอยู่ในตัวมันเอง
ใช่เพราะพิงหลังด้วยค่ะแล้วก็มีด้านข้างด้วยก็คืออย่างแรกที่ชอบเลยก็คือมันเหมือนมีคนกอดเราตลอดเวลา
ซึ่งแปลว่าแปลง่ายๆเลยว่าผัวไม่กอด
ใช่เพราะว่าผัวไม่กอดจริงๆในสคริปต์ก็คิดว่าจะเขียนดีไหมแต่ก็แบบผัวไม่กอดจริงๆ <laughs> อย่างแรกก็คือชอบที่มันใหญ่แต่ว่าอย่างที่สองคือมันแบบมันใช้ได้หลากหลายฟังก์ชันมากไม่ใช่ถ้าอย่างเงี้ยนั่งเฉยๆใช่ป่ะก็คือนอนพิงเล่นอ่านหนังสือใดๆก็ได้ใช่ป่ะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เวลาฉันชอบเล่นมือถือบนเตียงก็คือตอนจะนอนลูกนอนแล้วไม่ยอมหลับนะคะแทนที่จะหลับไม่หลับ นี่มันเอามาเกยกันแบบนี้เว้ยแล้วก็วาง พอดีมากนั่งเล่นไปไม่ต้องแบบไปนอนราบแล้วก็แบบ เล่นมือถือให้หล่นลงหัวก็คือสบาย แต่ว่าคืออาจจะรู้สึกว่าแบบอ้าวก็ไม่ต้องนอนพิงก็ได้ คือแต่ก่อนอะปกติที่พิงอะพิงหมอนใบนี้ทำให้ดูได้ไหม ทำไงดีอะ
เอาเลย
ยากจังย้ายไปนั่นแทนได้ปะ
ก็เอา Chowa ออกไปได้ย้ายไป
ย้าย Chowa ไม่ง่ายนะ
ย้ายไป
ทุกคืนอะ ก็ทำอย่างนี้เว้ย ซึ่ง มันแบนอะแล้วเนี่ยข้างหลังมันมีช่องว่าง เดี๋ยวไว้จะ อธิบายยังไงเดี๋ยวให้ลอง insert รูปให้ดูแล้วกัน
ระวัง โอเค
ว่ามันเป็นยังไง แต่คือนั่งแล้วมันไม่สบาย มันไม่ support พอดี แต่ถ้าอีเนี่ยหมอนใบเนี้ย ก็คือตอบโจทย์มากเวอร์คนเล่นมือถืออย่างเรา ก็คือเล่นตลอดไป
อย่าให้เมียได้มาดูคลิปนะมึงไม่ต้องนอนเลย
ไม่หลับ ไม่หลับไม่นอนอ่ะก่อนที่เราจะนั่งท่าเดิม มันทำได้อย่างนี้อีก ฟิน เหมือนกันผัวไม่กอด
ผัวไม่กอดผัวจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
ใช่ผัวอยู่ฝั่งนู้นบางทีผัวก็นอนที่พื้นผัวให้นอนกับลูกไงเป็นอย่างงี้
ฮะผัวนอนพื้นด้วยเหรอ
เฮ้ยบ่อยมากไม่เคยบอกพี่ชายฮะผัวนอนพื้นเพราะบางทีเราก็อยากจะกกกอดลูกในตอนกลางคืนเนี่ยมัน
ไม่เคย
work มากแล้วจริงๆแล้วมีอีกแบบนึงเดี๋ยวว่า insert ดีกว่าทำตอนนี้มันจะดูทุลักทุเลนิดนึงก็คือไม่ใช่อะไรกลัวโป๊มันสามารถเอามาพับแล้วก็แบบวางพักขาได้นั่นแหละทุกคนก็คือนอกจากมันเปลี่ยนได้หลายท่าแล้วคือทุกท่วงท่าสบายมากทุกท่วงท่า
เฮ้ยนี่ ดูมันดูแบบเซ็กซี่ขึ้นนะมันเว้ยแกเปลี่ยนได้หลายท่านี่มึงพูดถึงหมอหรือผัว
ทุกท่วงท่ามันสบายมากไม่เราไม่พูดถึงผัวเพราะผัวไม่กอดเรา
คือถ้าเปลี่ยนแบบว่าทุกท่วงท่าแกมันสนุกมากคือแย่เลยนะ สบายก็พอ
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาทะลึ่งก็คือแบบสบายมากและสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือตอบโจทย์เราว่าแบบอ่ะอาการปวดเมื่อยแม่งลดลงอย่างเห็นได้ชัดที่เราใช้มาประมาณเดือนหนึ่งก็คือเอวใช่ป่ะหลังแล้วก็สะโพกอ่ะรู้สึกแบบชัดเจนว่าแบบแทบจะหายไปเลยแต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนแบบแรกคลอดแบบเรา
ไม่ได้เป็นคนเป็นคนอ้วนแบบเรา
ไม่เกี่ยว เฮ้ยเราไม่ได้อ้วนเราแค่เพิ่งคลอดไม่จำเป็นว่าแบบต้องเพิ่งคลอดถึงจะใช้อะไรเงี้ยคือเป็นคนที่แบบถ้าถามปุยนะจริงๆคือถ้านั่งทำงานที่ออฟฟิศหลายชั่วโมงหรือว่าใช้ร่างกายเยอะแล้วมันปวดหลังปวดสะโพกอะไรเงี้ยหมอนตัวนี้แบบ รถช่วยได้
คนนั่งออฟฟิศนานจะรู้กันว่ามันปวดจริงๆเวลาจะไปนวดก็ไม่มีนะจริงๆแล้วอะใช่ไหม
มันปวดจริงทำงานออฟฟิศ ใช่จริงๆถึงเวลา
และเสียตังค์ด้วย
มีเวลาไปนวดก็ไม่ได้อยากไปเพราะตอนนี้อยากอยู่กับลูกก็คืออยากอยู่บ้านแล้วก็แบบนั่งพิงแล้วดูลูกนอนกลิ้งเล่นไปอะไรแบบนี้พี่ชายไปสอยสักใบไหมใช้ด้วยกันเพราะเราอยู่คนละบ้านแล้วไงแย่งกันไม่ได้
ขอโทษนะจุยคือ
ฮะ
พี่ชายมีเมียให้กอด
เฮ้ย
ไม่จริงอีกเมียก็ไม่กอดกูเหมือนกัน
เมียก็ไม่ชอบให้กอดเฮ้ย เรามากอดกันเองพี่น้อง
เชี่ยเฮ้ย
ชีวิตเศร้าเดี๋ยวฟังมาถึงขนาดนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปซื้อช้อปปิ้งได้เลยนะคะในเว็บไซต์ของเขานะคะ Facebook แล้วก็ Shopee
เดี๋ยวเอาขึ้นด้านนี้ให้นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นด้านนี้ให้
เลยปะ
ไม่ทางนี้มันมีเตียงเอาใหม่
อ๋อเหรอ
ขึ้นด้านนี้ให้
ทางไหนคะด้านนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้นะคะตามไปได้เลยแล้วก็
ด้านนี้
มีส่วนลดให้ด้วยส่วนลดนะคะก็คือใส่ เขาเรียกอะไรจะพูดว่า password
ก็ promo code อะไรแบบเนี้ย
promo code KH10 ลดไปเลย 10% ซึ่งคือเยอะมากนะคะทุกคน และอย่าลืมก็คือมันช่วยลดปวดได้จริง เสียเงินทีเดียว แต่ว่าสบายตลอดไปทุกวันที่อยู่บ้าน โอเค คิดว่าหมดแล้วสำหรับการอวดของในวันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้สึกว่าแบบมีของที่อยากให้เรารีวิวนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ คือจริงๆอ่ะช่องเราเป็นช่องงานแต่งใช่ปะแต่คือแต่งแล้ว แล้วไง มีลูกแล้ว มีผัวแล้ว มันก็เลยอาจจะหลากหลายนิดนึงนะคะ แต่ว่าแน่นอนเรายังไม่ทิ้งงานแต่งไปไหน เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์อะไรอีก อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย คราวหน้าจะเอาของแจกของแถมรีวิวอะไรมาฝาก หรือว่าจะพูดเกี่ยวกับงานแต่งเรื่องอะไร เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย